สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม ยังนะครับคุณปู่ยังยังไม่ยอมให้จับ
เป็นงูเห่าอยู่ หายตัว แล้วนะ ก็ชาติว่า
ดูอาการครับดูอาการ
บ่เห็นที่คนชาเทียบนี่ ผู้ใดมาโทรรับเอ่อรับให้นี่ดิ หาผู้สาวก็โทรมาเห็นจังได๋ ฮะ หาผู้สาวโทรมาพ่อใหญ่รับเอา เป็นจังได๋ เดินไป
ดูอาการแล้วไม่พุ่งครับดูอาการแล้ว ไม่ต้องระวังเยอะครับ
พุ่งเด้อ พุ่งแล้ว
ก็มาอัปเดตคุณปู่ทองใบนะครับวันนี้น้ำมันไม่ไม่ออกนะวันนี้มันน้ำมันไม่ออก
เดินลงกิโลเลยใจ
ก็ต้องรออีกสักระยะนะรออีกสักระยะ
นั่นไงวะ ที่เราสั่งว่า
มาเรือฝั่งนู้นนะครับ ก็ยังเหลืออีกข้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกข้างครับ เอา เอา
ยาวอ่ะ
ลองให้ดูนะพี่
โอ้ เฮ้ยไอ้
สุดจีเลย
โอ้
รถจะรุด
ดูเด้อ โอ้ เดินไป เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย ไปไป ไปไป เอาเอา
ใส่เกียร์ไว้หรือเปล่า โอ้
เอาเอา
ลูกกูบ่มีว่าคนนึงว่า
เป็นกันหัว เว้น โอ้ย เว้นเว้ย
เอ็น
เว้นเว้น
เอ้ย
เอา เพ่ง
เอา ยูกูก็เรื่องมองก็ ยูปัดกูเนาะ
ปล่อยเลย
เป็นเงินมึง เอา
เอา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 อย่าดื้อ อย่าดื้อ มันไง
เอาเอา
นี่ไง
จับโป๊แล้ว บอกว่า อะไร เอาเอา
โอ้ว่างเดินเลยฮะ
เนี่ย
เอาเอา
เอา
เอาเอา เอา
เย็นไป ลองเลยมันที่นี่แหละ น้ำยาเป็น อ๋อเนี่ย อ่า ปลารอด จะรู้ไหมว่าจะโดนในที่เรา เนี่ยดูอันนั้นเป็นรอด
สิ
มันก็รอให้ดูเด็ก
เรายังเรายังเอ็กซ์เลยเรา
เออไปกับรถเทหุ่นเรา ได้หมด
ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับผม ปลอดภัยครับแต่ยังเข้าจับไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่กล้ามานะครับผมปู่ทองใบ ก็ไม่กล้ามา แต่ก็ยัง ยังรอนะครับผมยังรอเวลาเข้าจับอยู่นะครับผม นี่ก็มาลุ้นที่ปู่ทองใบนะครับผม มาดูอาการปู่ทองใบเข้าได้หรือยังนะครับ ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับ ต้องรออีกสักพักนะครับรออีกสักพัก คือยังแห้งไม่สนิทนะครับยังแห้งไม่สนิท ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณสำหรับยอด sub นะครับผมของเจ้าลูกชายเรานะครับตอนนี้ก็ ถึงที่เรากำหนดแล้วนะครับผมถึงที่เรากำหนดแล้ว ก็คือห้าหมื่น sub นะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เอ็นดูนะพี่เป๊ปซี่นะครับผม แล้วก็ครอบครัวนะครับผม
ภูมิมัน ยับยับไอ้ตัวลูกภูมิ
คือคุณตาบอกว่า โหนกยังตึงโหนกยังตึง นะครับ ขอบคุณนะครับผม
ไปมาไปนมไปเออ
ขอบคุณจากใจนะครับผมสำหรับ ทุกๆอย่างนะครับที่มอบให้กับเจ้าลูกชายเรานะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับปู่ทองใบให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชม
ไปลูกมือเปิด
ดูอารมณ์นะครับผม
ไปลูกมือ
อารมณ์ดูอารมณ์
เออไปเลยไอ้กล่อง
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับผม
ถามมันนอกเทีย
รักคิดถึงห่วงใยพ่อพ่อแม่
มีมอง
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ